โฆษกของกองทัพสหรัฐว้าเปิดเผยกับสำนักข่าวเมียนมานาวว่ากองทัพสหรัฐว้าซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่ทรงอำนาจที่สุดของเมียนมาได้ยึดเมืองต้างย่านทางตอนเหนือของรัฐฉานแล้วการเข้ายึดครองเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อหยุดความขัดแย้งในรัฐฉานตอนเหนือไม่ให้สงครามลุกลามขยายวงไปถึงต้างย่านและเพื่อปกป้องการสู้รบในเมืองลาซิโอที่อยู่ใกล้เคียง ภายหลังเมื่อวันพุธกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางบุกโจมตีหมู่บ้านใกล้กับฐานทัพว้าสองแห่งจึงตัดสินใจส่งทหาร สองพัน นายพร้อมกับอาวุธครบมือที่ส่วนใหญ่มาจากกองพลที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่มีฐานทัพใกล้ชายแดนไทยเข้าล้อมรอบเมืองต้างย่านไว้ก่อนจะเจรจาและเคลื่อนพลเข้าเมืองด้วยรถบรรทุกขนาดใหญ่ สิบเอ็ด คันรวมถึงรถกระบะติดธงกองทัพสหรัฐว้าอีกหลายคัน กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ออกแถลงการระบุว่าได้โจมตีกองกำลังทหารอิสราเอลและอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการจารกรรมของอิสราเอลในพื้นที่ตอนเหนือของดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองระหว่างปฏิบัติการสนับสนุนปาเลสไตน์ครั้งใหม่ซึ่งเป็นการตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลต่อชาวเลบานอนและหมู่บ้านทางตอนใต้ของประเทศโดยเฉพาะในฟากิลาขณะที่นายยูริเอเดลสไตน์ประธานคณะกรรมการกิจการต่างประเทศและการป้องกันประเทศของอิสราเอลอยากเห็นการวางรากฐานทางการทูตสำหรับสงครามที่อาจเกิดขึ้นกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์และต้องการใช้ทางออกทางการทูตแต่ด้วยการยกระดับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้โอกาสในการหาทางออกด้วยการทูตจึงลดกำลังน้อยลงเรื่อยๆ หลังพระเครื่องหลวงปู่มหาศิลากำลังเป็นที่นิยมก็เป็นโอกาสให้มิจฉาชีพนำ เฟซบุ๊ก ปลอมที่อ้างชื่อของร้านเช่าพระเครื่องชื่อดังเอจักรพัฒน์มาใช้หลอกผู้ที่อยากเช่าพระซึ่งนายบวรเพิ่มพูนทรัพย์อายุ หกสิบสาม ปีและเพื่อนหลงเชื่อและโอนเงินเช่าพระไปคนละสององค์องค์ละ หนึ่งพัน บาทรวม สี่พัน บาทแต่เพจได้แจ้งกลับมาว่ามีรางวัลพิเศษให้เป็นสร้อยข้อมือทองคำหนัก ห้า บาทพร้อมขอค่าภาษีธรรมเนียมจำนวน หกพัน บาทก่อนนายบวรเอะใจน่าจะโดนมิจฉาชีพหลอกเพราะเพจจริงแจ้งให้โอนเงินเข้าไปที่บริษัทโดยตรงไม่ใช่โอนในชื่อบุคคลอื่นใดจึงเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรีโดยคาดว่าจะมีผู้เสียหายเช่นนี้อีกหลายราย เรือเอกจเด็จวชิรสรนายกเทศมนตรีตำบลกะรนพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้กะรนพลาซ่าตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกาเมื่อคืนที่ผ่านมา ส่วนร้านค้าที่ได้รับความเสียหายเบื้องต้น สิบสอง ร้าน มูลค่าความเสียหายประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาท ทั้งนี้ทางเทศบาลตำบลกะรนจะได้เรียกผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบมาสอบถามและให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าภายในร้าน ขณะที่หนึ่งในผู้ประกอบการร้านค้าขายเสื้อผ้าในตลาดเปิดเผยว่าหลังทราบเรื่องได้วิ่งมาดูพบว่าเพลิงได้โหมลุกเข้ามาจากทางด้านหลังร้านส่วนความเสียหายเฉพาะร้านของตนเองนั้นประมาณ สาม ล้านบาทโดยขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยังคงยืนยันไม่ประสงค์เข้าร่วมงานดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลในวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่พิพิธภัณฑ์บ้านปาร์คนายเลิศถนนวิทยุแขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครโดยมอบหมายให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมแทนโดยมีแกนนำพรรคพลังประชารัฐที่เป็นรัฐมนตรีเข้าร่วมด้วยได้แก่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านายสันติพร้อมพัฒน์และนายอรรถกรสิริลัทยากร นักเรียนจากโรงเรียนเทิงวิทยาคมอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายพากันถ่ายรูปเซลฟี่กับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีอย่างสนุกสนานเป็นกันเองหลังพาคณะเยี่ยมชมช่วงเรียนรู้เยาวชนวิสาหกิจชุมชนพร้อมกับร่วมเวทีนายกพบเยาวชนฟังเสียงสะท้อนปัญหายาเสพติดที่ทะลักเข้ามาเยอะจนราคาถูกมากและปัญหาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายรวมถึงปัญหาสุราที่เด็กอายุห้าขวบสามารถซื้อสุราได้โดยหวังให้นายกช่วยแก้ปัญหาซึ่งนายกบอกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องทำหน้าที่ปกป้องอยู่แล้วแต่สถาบันครอบครัวและสถาบันการศึกษาก็จะต้องร่วมมือกันด้วย หลังโลกออนไลน์ต่างพูดถึงพร้อมวิจารณ์กรณีของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสวจากกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพอิสระที่ระบุว่าจบมาจากต่างประเทศโดยภายหลังสวหมอเกศได้ระบุผ่านทนายความว่าจะฟ้องร้องหมิ่นประมาทผู้ที่กล่าวหาและพาดพิงให้ได้รับความเสียหายนั้นนายปลอดประสบสุรสวดีประธานคณะกรรมการนโยบายสิ่งแวดล้อมพรรคเพื่อไทยออกมาแสดงความเห็นผ่านเฟซบุ๊กว่าขณะนี้ท่านเป็นบุคคลสาธารณะท่านต้องอดทนต้องยอมรับการตรวจสอบเพราะหน้าที่สวจะต้องไปตรวจสอบคนอื่นไม่ใช่มาขู่ฟ้องร้องคนอื่นเขาถ้ารับการตรวจสอบไม่ได้ก็ไม่ควรอยู่เป็นสว หลังพบศพของหญิงสาวสภาพเน่าเปื่อยในถุงดำทิ้งในกองขยะพื้นที่รกร้างข้างถนนเส้นวัดผาท่าอิฐหมู่สองตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราโดยคาดว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวสาวจีนที่ถูกเรียกค่าไถ่และหายตัวไปหลายวันหรือไม่พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผบชนยืนยันว่าจุดที่พบศพสอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่พบผู้ต้องสงสัยขับรถมาจากฝั่งตรงข้ามประมาณ สามสิบ นาทีก่อนที่จะวนรถแล้วยูเทิร์นกลับมาจอดฝั่งเดียวกันกับจุดที่พบร่างแล้วถือวัตถุบางอย่างลงจากรถหายเข้าไปข้างทางประมาณ ยี่สิบ นาทีจากนั้นจึงขับรถออกไปเจ้าหน้าที่จึงเก็บ ดี เอ็น เอ เพื่อส่งตรวจโดยตำรวจกำลังเร่งสอบถามไปยังครอบครัวของนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนว่าเคยทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกและศัลยกรรมบริเวณฟันกรามตรงตำหนิรูปพรรณที่เจอในศพของหญิงสาวที่พบหรือไม่คาดว่าใช้เวลาไม่เกินสองวันจะทราบความชัดเจน